นะ คือบางอย่างเราก็อยากที่จะ ทำเป็นสตอรี่เฉยๆนะครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างช่วงจังหวะของชีวิตคนเรามันก็มีช่วงจังหวะที่แบบ ทำงานเรียกลงทุนลงแรงลงจิตลงใจ เพื่อที่จะ ได้ทรัพย์มาเพื่อที่จะต่อยอดเอาเงินมาต่อเงินว่าเป็นช่วงของชีวิตอย่างช่วงหนุ่มๆเนี่ยช่วง 20 ต้นๆเนาะเป็นช่วงที่เราเนี่ยกำลังไฟแรงเนาะหางานหาเงินเนาะก็ พอหาได้แล้วเราก็เก็บก็กำ บางส่วนก็ทำต่อยอดอย่างอื่นมันก็มีสำเร็จบ้างบางอย่างก็ 50-50 บางอย่างก็ ไม่ค่อยสำเร็จเท่าที่ควรบ้างนะ แต่อย่างที่ตัวอย่างที่ผมเนี่ยเห็นไหมคืออันนี้เป็นทองเก็บนะอยากทำเป็นสตอรี่เฉยๆนะตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มๆนั่นแหละ ห้วยปราบบ่อวินมาบยางพรชลบุรีระยองมาบยางพุทธเนี่ยไอ้มาบยางพุทธมาบยางพุทธ ระยอง แถวไอ้ปลวกแดงเนี่ยคือเป็นทองที่เราตอนนั้นเราทำงานที่นั่นแหละนะแล้วเราก็บุกเบิกช่วงอายุ 20 ต้นๆช่วงที่เรา เขาเรียกว่าไฟแรงอะคือแบบ ช่วงมีแรงจิตแรงกายทำงานอะช่วงเราหางานหาอะไรที่ดีๆแล้วก็ไปสอบไปอะไรหมดนะเป็นช่วงจังหวะของชีวิตจริงๆก็คือเราก็ แล้วก็ ช่วงระยะเวลานั้นๆเราก็ทำงานเก็บเงินเก็บทองเก็บอะไรนะก็สะสมทองอย่างดีเราก็สะสมทองไปพอสมควรแล้วคราวนี้ก็ ช่วงจังหวะที่ผ่านมาเนี่ยนิดๆหน่อยๆเนี่ยเราก็ นำมาต่อยอดนะครับมันจำเป็นก็ ต้องขายคือเพื่อเอาเงินเอาตัวนี้แหละมาแปรสภาพเป็นเงินเพื่อที่จะต่อยอดนะต่อยอดมาทำธุรกิจทำนู่นทำนี่ต่างๆแต่บางสิ่งบางอย่างมันก็สำเร็จบ้างบางสิ่งบางอย่างก็ กลางๆบางสิ่งบางอย่างก็ ไม่ค่อยจะสำเร็จเท่าที่ควรบ้างมันก็เป็นเห็นไหมครับว่ามันคืออะไรนี่มันคือ เห็นคุณเห็นไหมมันคืออะไร ให้ตอบก่อนนะครับแต่ว่าผมจะตอบไปเลยในนี้แล้วกันว่ามันคือสัจธรรมของชีวิตนะครับ มันคือสัจธรรมของชีวิตว่ามันมีขึ้นแล้วมันก็ต้องมีลงพอมีลงช่วงระยะลงกลางๆหรือลงต่ำเนี่ยเราก็ต้องอดทนเพื่อรอระยะเวลาที่มันจะพุ่งขึ้นนะครับอาจจะเป็น3เดือน6เดือนหรือ ปีหนึ่งอันนี้เราบอกไม่ได้นะครับช่วงที่เราตั้งหลักหรือประคับประคองเนี่ยเราก็ต้องอดทนทุกสิ่งทุกอย่างทั้งแรงจิตแรงกายแรงใจนะครับ ซึ่งที่ผมจะมาพูดเนี่ย ก็คือมันเป็นความทรงจำนะครับซึ่งที่เราหามาช่วงที่เรามีแรง ที่เราสามารถที่จะทำงานไปสอบแข่งไปสอบงานต่างๆได้แล้วก็เก็บเงินเก็บทองนี่แหละ สมัยนั้นก็คืออย่างที่บอกเนี่ย ห้วยปราบนะครับเราเก็บทองได้แล้วก็ เป็นแรงจิตแรงใจบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นทองที่มีคุณค่าทางใจด้วยซึ่งมันเป็นทองมั่นทองแต่งงานนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็หลังจาก เก็บเงิน ที่เราไป ทำงานที่เมืองนอกช่วงนั้นไปอิสราเอล5 ปีนะครับช่วงนั้นเราเก็บแล้วก็ซื้อทองซื้ออะไรเก็บนะครับ ก็ยังว่านะเราก็ต้องทยอยเอามาเพื่อที่ทำทุนนะครับบางอย่างที่ผมบอกมันก็สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะครับก็ปรับปนกันไปมันเป็นวัฏจักรนะครับเราก็อยากถ่ายทำให้เป็นสตอรี่นะครับผมเองอาจจะ พูดไม่ค่อยเก่งนะครับถ่ายทอดออกมาไม่ค่อยเก่งแต่ว่า ภายในจิตใจน่ะผมบอกตรงๆว่าผมเกินร้อยนะผมเกินร้อยจริงๆเรื่องการความในใจนะเรื่องการถ่ายทอดจริงๆอ่ะผมอาจจะ ถ่ายทอดออกมาได้ไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเป็นนะแต่เราก็พูดตามตัวตนของเราสตอรี่ของเราแบบนี้แบบไหนก็เป็นแบบนั้นเลยแหละนะ ซึ่ง อันเนี้ยมันก็เป็นทองที่มีคุณค่าทางใจนะครับซึ่งเป็นทองมั่นทองแต่งงานนะ จริงๆเราก็ไม่อยากจะขายหรอกแต่เราก็อยากเอามาต่อยอดมาทำทุนไปเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันเป็นยังไงแล้วก็ หาใหม่นะครับอย่างที่บอกมันเป็นวัฏจักรนะมีขึ้นมีลง นะก็อยากจะทำเป็นสตอรี่เฉยๆ นะครับทุกคนก็เห็นแล้วว่าวัฏจักรมันเป็นยังไงนะบางช่วงบางจังหวะก็คือเพราะช่วงที่เรามีแต่บางสิ่งบางอย่างอย่างอื่นเขาไม่ได้ตอบ ไม่ได้ สนับสนุนเราก็อย่างว่านะ ก็อย่างว่านะครับคือบางสิ่งบางอย่าง ก็คือเป็นช่วงที่ คนรอบกายหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆยังไม่เอื้ออำนวยยังไม่ได้สนับสนุนนะครับบางสิ่งบางอย่างเราก็ล้มลุกคลุกคลานนะบางสิ่งบางอย่างเราก็มาบุกเบิกใหม่นะพอมาบุกเบิกใหม่แล้วเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องใช้เม็ดเงินนะใช้เม็ดเงินใช้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั่นแหละนะทุกอย่างทุกวันนี้มันก็ขับเคลื่อนด้วยเงินด้วยทองกันทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่จำเป็น ไม่มีอะไรที่จะไม่จำเป็นนะครับเท่าเงินเท่าทองนะครับ เพราะเราไม่ต้องโลกสวยเลยเราตอบด้วยความเป็นจริงทั้งนั้นนะใครจะรับคลิปนี้ ต้องรับได้นะครับเพราะว่า สังคมมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะซึ่งที่ถามว่ารับได้หรือรับไม่ได้คือผมจริงๆผมไม่ค่อยเป็นคนที่จะมาพูดในแนวนี้ นะผมไม่ได้เป็นคนที่มาพูดในแนวนี้ บางคนที่ไม่ได้เห็นตัวตนผมด้านนี้ก็เขาก็อาจ จะแบบ รับไม่ได้หรือแบบเอ้ยไอ้นี่มันเป็นคนแบบนี้เหรอไอ้นี่มันพูดอย่างนี้เหรอกูก็เป็นคนแบบนี้แหละนะก็พูดตรงๆแบบนี้นะสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้ก็ตัวตนของผมนะก็มี คนเรามันก็มีทั้ง เขาเรียกว่าอะไรนะ มนุษย์คนหรือมนุษย์มันย่อมมีกิเลสด้วยกันทั้งสิ้นนะไม่ว่าจะใส่ชุดสีอะไรนะคำนี้นะใช้ได้ตลอดนะ ผมจำคำนี้แล้วก็ยึดคำนี้มาตลอดว่ามันเป็นแบบนั้นจริงนะ มันมีรักโลภโกรธหลง มีทุกอย่างนะสำหรับมนุษย์เราเนี่ยนะ ก็ทุกอย่างมันก็ด้วยความจำเป็นนะก็คือปัจจัยสี่ปัจจัยสี่มันก็เรียนมาตั้งแต่เด็กแต่น้อยอยู่แล้วปัจจัยสี่ นะ ที่อาหารการกินที่อยู่อาศัยนะ สมุนไพรรักษาโรคอะไรต่างๆแล้วก็ปัจจัย5แล้วทุกวันเนี่ยนะ5 6 7เทคโนโลยีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะ โอเคครับเป็นว่าเข้าใจกันครับก็เพียงแค่ต้องการถ่ายทำเป็นสตอรี่เฉยๆนะครับเพื่อเก็บบันทึกไว้ เป็นความทรงจำของตัวเองแล้วก็นี่แหละบางสิ่งบางอย่างคนอื่นเขาไม่ได้อินกับเรานะเขาไม่ได้อินกับเราเขาก็ไม่รู้หรอกนะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างบางคนเขาก็ร่ำรวยเนาะเขาก็ไม่ได้มา อยากที่จะรู้สตอรี่ของคนอื่นนะครับเขาก็ใช้ชีวิตของเขานะเรามันต้องบุกเบิกต้องขวนขวายเองนะมันก็เลยรู้ก็เลยอยากให้เป็นสตอรี่ของตัวเองเฉยๆนะ ก็คลิปนี้ก็โอเคจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ